รู้ไหม เจ้านายบอกว่าถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ได้คุ้มค่าที่สุด ปีนี้จะได้ตำแหน่งสุดยอด Saving Ambassador เอ แต่จะทำยังไงดีนะ ได้เลย อย่างแรกคือการปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ เมื่อไม่ได้ใช้งานนานเกินกว่า สิบห้า นาที จอมอนิเตอร์นี่แหละค่ะ ตัวดีกินไฟมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ยิ่งถ้าเป็นจอโน้ตบุ๊ก เปิดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งาน ยิ่งส่งผลให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้น ไม่ช้าก็ต้องเปลี่ยนแบตหลายตังค์นั้นเนี่ย หรือถ้าลืมกันจริงๆ เราก็ควรตั้ง Saving Mode บนหน้าจอไว้ก่อน จะเป็นการดี ส่วนโปรแกรม Screen Saver ไม่ได้ช่วยประหยัดพลังงาน เพราะจากข้อมูลของกระทรวงพลังงานสหรัฐ ระบุว่าหากใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ย สี่ ชั่วโมงต่อวัน แล้วปิดสวิตช์ในช่วงเวลาที่เหลือ จะสามารถประหยัดพลังงาน โดยคิดเป็นเงินได้ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทต่อปีทีเดียวค่ะ Pixie ลองคำนวณคร่าวๆดูแล้วนะคะว่า หากปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ในเวลากลางคืน เพื่อให้เครื่องได้ทำงานเพียงวันละ แปด ชั่วโมงในเวลากลางวัน จะช่วยประหยัดพลังงานได้ แปดร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าเราเปิดหน้าจอทิ้งไว้โดยไม่มีการปิดใน หนึ่ง เดือน เราอาจจะต้องเสียค่าไฟประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก บาทต่อเครื่อง เมื่อคูณกับจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ในสำนักงาน โอ้โห บริษัทต้องเสียค่าไฟเพิ่มไปกับการลืมปิดหน้าจอหรือนี่ แม้ว่าประโยชน์ของคอมพิวเตอร์จะมีมากมายนะคะ แต่การที่คอมพิวเตอร์มีความสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่าง Bluetooth Thumb Drive External Hard Disk หรือ Wireless ให้เราทำงานได้สะดวก การเปิดอุปกรณ์เหล่านี้ทิ้งไว้ โดยไม่จำเป็นก็ทำให้สิ้นเปลืองไฟได้เช่นกัน ทางที่ดีนะคะ เมื่อเลิกใช้งานก็ควรถอดปลั๊กค่ะ ถ้าปิดหน้าจอเพียงชั่วคราว แนะนำให้ตั้งโหมด Sleep แทนการปิดเครื่อง เพราะขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ในโหมด Sleep จะใช้ปริมาณไฟน้อยมาก โหมด Sleep จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เร็วที่สุดในการปิดเครื่อง และยังสามารถที่จะกลับมาทำงานต่อได้อย่างรวดเร็ว โดยข้อมูลไม่หายไปไหน เห็นไหมคะว่าการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นี้มีความสำคัญมากๆ ปิดได้ถูกต้องก็เท่ากับช่วยประหยัดพลังงาน อ้อ Pixie ขอแถมอีกนิดนะคะ นอกจากคอมพิวเตอร์แล้ว อุปกรณ์ IT อย่างเช่น tablet และ smartphone ก็ควรใช้เท่าที่จำเป็น และปิดทุกครั้งที่เลิกใช้ เพราะอุปกรณ์เหล่านี้เปลืองแบตเตอรี่มาก พอแบตหมด เราก็ต้องมาชาร์จแบต ทำให้เปลืองค่าไฟได้อีก แต่คอมพิวเตอร์ตัวนี้ Pixie เลือกใช้ที่มีระบบประหยัดพลังงานค่ะ นี่ไงคะ สัญลักษณ์ Energy Star ดูแลดีอย่างนี้ เจ้าของตำแหน่ง Saving Ambassador ก็ต้องเป็นของ Pixie อย่างแน่นอนค่ะ